สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูโค้งสุดท้ายบน ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์จะลงโค้งสุดท้ายบนให้ไว้สำหรับ นอนคิดคืนนี้นะคะ ว่าจะทำยังไงดีนะคะกับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะ ก็คือ3ตัวบนนั่นเอง อาจารย์จะ วางคลิปนี้นะคะ จะมีครบเลยนะคะ มีหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเนี่ยที่เราทำมาทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะย่อลงนะคะให้เห็นทั้งหมดเลยนะคะ หลักร้อยมันจะเด่นนะคะ มันเด่นชนหลายตัวเลยนะคะงวดที่แล้วนะคะสำหรับตรงหลักร้อยเนี่ยอาจารย์บอกก่อนนะคะ จะได้แค่1นะคะ ได้1ตัวเดียวเลยนะคะ แล้วก็ลอง7นี่ใช่ไหมงวดที่แล้วนะคะ แล้วออกมาที่196นี่นะคะนี่ค่ะ มันจะได้ตัวเดียวนะตัวรองนี้ก็อาจารย์ก็ฟันไปตัวเดียวอยู่แล้วนะคะ สำหรับงวดนี้ ในหลักร้อยอาจารย์ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะ จะได้มาหลายตัวเลยเสมอกันเลยนะคะเนี่ย7 8 9 0นี่คือได้เท่ากันเลย แล้วลอง4กับ5นะคะและอาจารย์ก็ ดูแล้วว่ามันไม่นิ่งนะคะ หลักร้อยบนตัวเดียวก็มีนะคะ เลข4นี่ค่ะ เลข8ก็มีนะคะ แล้วก็อย่าง2ตัวมาตัวหนึ่งก็จะมี7กับ2แล้วก็7กับ0นะคะ มี7กับ2ด้วยนะคะ7กับ2ก็มี7กับ0ก็มีนะคะอาจารย์อาจจะไม่ได้ลงให้ทุกสูตรนะคะนี่นะทีนี้ ตัวหลักร้อยเนี่ยอาจารย์ก็เลยต้องละไว้ก่อนนะคะ ไม่ทราบว่าจะใช้ตัวไหนดีผ่านไปก่อนเลยนะคะ หลักร้อยนี่ท่านผู้ชมเลือกเอาเองเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมีวิธีการเลือกแบบของอาจารย์นะคะจะชมไปเรื่อยๆก่อนนะ หลักร้อยนี่ไม่แน่นอนนะคะ อาจารย์บอกไว้ก่อนนะ ไม่ทราบว่าจะมาในสูตรไหนมาตัวไหนนะคะ แต่หลักสิบนะคะ หลักสิบย้ายมาที่หลักสิบนะคะ จะเป็นเด่นนะ ของสูตรมาตรฐานเลยนะคะ อันนี้ก็สูตรมาตรฐานเหมือนกันนี่ก็สูตรมาตรฐานนะ ได้6กับ7นะคะลอง5กับ0นี่นะคะ แล้วคราวนี้อาจารย์ก็จะเลือกนะคะ อาจารย์จะมีหลัก10นะคะเป็นนอกรอบของอาจารย์นะคะเฉพาะสูตรนี้นะคะ มาแบบ2ตัวมาตัวหนึ่งนี่เป็นสูตรย้อนปีนะคะของอาจารย์นะอาจารย์ไม่ได้สอนนะคะสำหรับสูตรนี้เอามาแนบให้ดูนะคะ7กับ0นี่ถ้ามาชนตรงนี้นะคะก็ชนมีทั้ง7ทั้ง0นี่เลยนะคะแต่อาจารย์จะเลือกในเด่นนะคะในตัวเด่นที่เป็นเลข7ตัวนี้นะคะ ก็คือเอา7ตัวนี้นะคะมาสัมพันธ์กับ7ตัวนี้นะคะ อาจารย์ขีดให้นะคะ โยงให้ชมนะคะ อาจารย์ก็จะเลือกเป็นเลข7นะคะสำหรับงวดนี้นะคะถ้าลองจากเลข7ก็คือเลข5ก็คือตัวนี้นะคะ ใครจะชอบก็ เลือกนะคะที่7กับ5ถ้า5นี้เราไม่เอามาเป็นตัวหลัก10นะคะก็จะปัดไปเป็นหลักร้อยได้นะคะหลักร้อยเลยนะคะ5 7 1แบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ ถ้ากรณีที่ เราอยากจะให้มัน แบบนี้นะคะมีมาให้มันครบนะคะก็เอาเป็น5ตัวนี้มาไว้หลักร้อยก็ได้นะคะ หลักร้อยเป็น5 7 1บางท่านก็ชอบหลักร้อยที่เป็นเลขคู่บางท่านก็ชอบหลักร้อยที่เป็นเลขคี่อันนี้ก็มันขึ้นอยู่กับตัวเลขของแต่ละงวดนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นหลักหน่วยนะคราวนี้มาที่หลักหน่วยนะคะหลัก10อาจารย์จะ ฟันธงให้เป็นตัว7นะคะ ถ้าเกิดใครจะชอบเลข5เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์วางให้เป็นโค้งสุดท้ายอาจารย์ต้องสรุปและฟันธงอย่างที่อาจารย์เห็นมานะคะ ตรงหลัก10ตรงนี้นะคะงวดที่แล้วก็เข้านะคะงวดที่แล้วก็เข้าติดต่อมาคืออันนี้มันไม่ใช่เป็น มันไม่ได้ดูที่สูตรนะคะมันดูที่การย้อนแนวของตัวเลขนะคะมาจาก งวดต่างๆที่อาจารย์ได้เปิดดูมานะคะเดี๋ยวมีเวลาแล้วจะทำหลัก10นอกรอบนี้ตรงนี้นะคะตรง ให้ชมนะคะ อาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะติดไว้ก่อนนะคะ นี่ถึงได้7กับ0มาเทียบตรงนี้นะคะ7เป็นตัวเด่นนะคะตัวเด่นถ้าตัวรองก็จะเป็นตัว0นี่ค่ะนะอันนี้อาจารย์จะเลือกที่เป็นเด่นไปเลยนะคะ เพราะมันจะมีเด่นแบบบนล่างนะคะมาก็ ที่เข้าจริงๆติดกันนะคะประมาณ16งวดนะคะงวดนี้จะเป็นงวดที่17นี่นะคะตรงนี้นะคะ จะมาที่9กับ2งวดที่แล้วนะคะจะมาที่เลข9นะคะจะเป็น หลักบนนะคะส่วน2นี่ก็จะมาล่างเป็นเด่นบนล่างนะคะท่านผู้ชมนะ ส่วนงวดนี้ก็จะได้7กับ0นี่ไม่ทราบว่าจะไปบนหรือไปล่างนะคะแต่อาจารย์ก็จะเห็นว่ามันมีเลข7ติดอยู่นะคะ แต่ในสูตรนี้จะเข้าล่างดีกว่าบนนะคะ ล่างนี้จะเดินดีนะจะเดินดีถ้าเกิด7ไม่มาล่างนะคะงวดนี้อาจจะเป็นติด0นี่ก็ได้นะคะสำหรับล่างนี่ระวังด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวอันนี้มีเวลาอาจารย์จะสอนให้นะคะจะสอนให้ตรงนี้อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมนะสูตรนี้เป็นสูตรเก่า มาจริงๆติดกันนี่ก็16-17 งวดเลยนะคะ พักไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะไม่ทันการนะคะท่านผู้ชมนะ อันนี้หลัก10เป็นเลข7เลยนะคะจากตัวนี้นะที่ชนอันนี้มาดูหลักหน่วยนี่คือ ตัวเด่นเสมอกันนะคะสูตรนี้เราใช้แค่เพียง2สูตรนะคะท่านผู้ชม2สูตร2สูตรจับชนกันนี่มาหลายงวดเลยนะคะไม่หลุดเลยนะเราก็ตามมาตลอดนะเฉพาะแค่2สูตรนะคะจะได้1กับ6นะคะและอาจารย์เอาไปเทียบกับสูตรที่เป็นเลขลับวงในอมตะบนแล้วก็เลขลับแลนี่นะคะ3สูตรนี้จะมาหลักหน่วยบนทุกงวดเลย แล้วในสูตรที่พูดถึงนี้คือลับแลเลขลับวงในกับอมตะนี้จะไม่มีเลข6เลยนะคะจะมีเลข1อยู่ในทั้งหมด3สูตรนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยฟันธงเป็นหน่วยล่างให้เป็นเลข1นะคะ ใครชอบก็ ดูตามอาจารย์นะคะใครไม่ชอบก็ลองชมดูก่อนนะ แล้วนี้อาจารย์ก็ไม่มั่นใจใน2สูตรนี้นะคะลองไปแอบทำดูนะคะทำไปทั้งหมด9สูตรเลยนะคะใน9สูตรนี้จะเด่นที่1เลยนะคะเด่นมา สุดๆเลยนะคะคือเลข1เลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ถ้าเกิดมีเวลาก็จะ ทำให้ชมหรืออาจารย์ให้ชมแล้วอาจารย์จำไม่ได้เนี่ยนะคะจะเป็น หน่วยล่างหรือหน่วยบนเนี่ยนะคะอันนี้อาจารย์ก็ทำไปทั้งหมด9สูตรเลยนะ9สูตรนี้ชนที่1เลยนะคะเนี่ยเลข1ตัวเดียวเลยก็มาได้ตรงกับ2สูตรที่ชนกันใน9สูตรนี้อาจารย์เอา2สูตรนี้ไปปนด้วยเลยนะคะ2สูตรนี้ไปรวมกันเลยนะคะแล้วก็เช็คมาเลยที่9สูตรนะ อันนี้ต่อไปนะคะตอนนี้อาจารย์ก็จะได้เป็น71นะคะท่านผู้ชมนะ71นะคะ ใครชอบก็ตามอาจารย์นะคะใครไม่ชอบก็เอาที่ตัวเองชอบถ้าไม่เอา71ก็อาจจะเอาเป็น51นี่ก็ได้นะคะ51นี่นะ ส่วนหลักร้อยเนี่ยอาจารย์ยังไม่แต้มสีนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะมาในสูตรไหนเหมือนกันนะ อาจารย์ก็จะใช้วิธีเดี๋ยวอาจารย์จะจับเป็นโต๊ด ตลอดชีพให้ไปเลยนะคะท่านผู้ชมนะทีนี้มาดูสูตรครบบนที่อาจารย์มองดูนะคะ อาจารย์จะชอบสูตรครบบนในสูตรที่2นะสูตรที่2แต่ละสูตรที่อาจารย์วางไปอาจารย์สอนสูตรให้ไปหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ สูตรที่2นี้จะใช้แสนคูณ2บวกพันนะคะบวกหน่วยบนบวกร้อยครั้งที่1บวกร้อยครั้งที่2นะคะแล้วบวกร้อยครั้งที่4คูณด้วย3บวกหน่วยครั้งที่4นะคะแล้วก็บวกกับ7คงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะบวก2บวก2แล้วก็บวก1บวก1บวก1แล้วก็บวก2ตามนี้เลยนะคะก็ได้มานะคะทั้งหมด12งวดนะคะ สูตรนี้ก็จะยังไม่หลุดเลยนะคะมาทั้งหมด3ตัว3ตัวบน12งวดติดเลยนะคะ สำหรับงวดนี้ ก็ได้เป็นนะคะเลข2นะคะ ตามที่อาจารย์แกะมาให้ตรงนี้นะคะคือสอนไปแล้วนะคะได้2 4 6 7 8 9 1นี่นะคะอาจารย์ก็จะชอบที่ สูตรที่2นี่นะคะ มีบาง FC บางท่านก็จะเอาสูตรที่2นี้ไปจับชนกับสูตรที่3นะคะสูตรที่3ก็คือสูตรเก่าแก่เลยนะคะของเรานะคะแอบมาเข้าอยู่ งวด2งวดอะไรนะที่อาจารย์ลงไปให้นะคะ ตัวเลขนั้นอยู่ในสมองนะคะยิบย่อยเลยนะคะตอนนี้กำลังจะคายออกมานะคะว่ามันจะเป็นตามที่เราคาดหวังไว้หรือเปล่านะคะอาจารย์ก็จะชอบนะคะที่เป็นเลข7อยู่ตรงนี้นะคะ ในสูตรนี้จะไม่มีเลข5นะคะท่านผู้ชมนะจะมีเลข7นะ ก็เลข7ก็อยู่ที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยส่วนที่เหลือนี่ก็ผัดเข้ามาเป็นหลักร้อยเลยก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะเพราะว่าถ้ามาก็คือถูกไปเลยอย่างนี้นะคะเอาตามที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยนะ เรียนมาโอ้โหค่อนข้างหลากหลายสูตรมากเลยนะคะที่อาจารย์สอนให้ไปนะทีนี้จะมาดูตรงต่อมาก็จะเป็นเลขลับวงในนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ2578นะคะ เลขลับวงในนะคะ2578อมตะบนนี่ก็คือ4903นะแล้วก็เลขลับแลนี้0123ถ้าเราชอบหลักหน่วยที่เป็นเลข1นะคะก็จะมาวงกลมไว้ที่เลข1ตรงเลขลับแลนี่นะคะส่วนเลขลับวงในจะมีเลข7นะคะคู่อยู่กับเลข5นี่อาจารย์จะฟันเป็นเลข7นะคะท่านผู้ชมนะใครชอบ5ก็จัดที่5ส่วน อมตะนี้ ก็มีเหลืออยู่ที่4903อาจารย์ก็จะผลักให้มาเป็นที่หลักร้อยเลยนะคะ นะเพราะหลักร้อยมันไม่นิ่งนะคะท่านผู้ชมนะเราก็ไม่ทราบจะเอาตัวไหนนะ อันนี้ นี่ค่ะอาจารย์ก็จับให้แบบนี้นะคะใช้7นะคะวางไปที่หลัก10นี่เลยนะคะเลข7นี่ทุกตัวเลยนะคะนี่เลข7 7 7 7 7หมดเลยนะคะแล้วก็แนบไว้ที่หลักหน่วยตรงนี้นะคะนี่ ส่วน หลัก10ทั้งหมดเลยนะคะที่อยู่ตรงนี้ก็มีนะคะนี่มี4 9 0 3อาจารย์ก็จะใส่ไปตรงนี้นะคะคือเลข4นี่นะคะเลข9เลข0แล้วก็เลข3นี่นะคะ ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะมีสูตร สูตรอะไรคะสูตรร้อยมาลัยนะคะที่มี5กับ6นะคะ อาจารย์ก็มาวางมาให้ด้วยนะคะที่เด่น5กับ6นะคะ ที่มาร้อยมาลัยแบบเยอะๆตัวไหนเยอะๆเราก็จับมามี5กับ6นะคะถ้ามันไม่ไปข้างล่างมันก็จะมาขึ้นข้างบนนี่นะคะอาจารย์ก็มาจับไว้ให้นะคะ ส่วนเลข8นี้ก็จะเป็น หลักร้อยนะคะหลักร้อยอีก1ตัวนะคะ ตามนี้เลยนะ อันนี้ตรงเด่นนะคะคราวนี้มาถึงตรงนี้ค่ะเด่นบนระยะยาวนี่012นะคะท่านผู้ชมนะถ้าเราชอบ1ก็จะอยู่ใน012นี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนเด่นบนระยะยาวอีกสูตรหนึ่งนะคะก็คือ789แต่ละสูตรที่อาจารย์สอนและลงไปให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะที่เอามาวางไว้ให้นี่นะคะ อาจารย์ก็จะชอบไปที่เลข7เลยนะคะท่านผู้ชมนะเลข7ตัวนี้ กับตัวนี้นะคะ จะมีนะคะหลัก10นะคะที่อาจารย์ให้ชมเมื่อสักครู่นี้แล้วนอกรอบนะคะจะมาหรือเปล่านะคะก็เดินมาเข้านะคะมีวิธีการดูนะ มันไม่ยากนะคะไม่ต้องคิดสูตรด้วยนะคะดูมาแล้วมันก็เข้ามานะคะของอาจารย์เอามาของปี664นะคะเอามาดูนี่นะคะ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็น เด่นบนล่างนะคะสำหรับงวดนี้ก็จะเป็น7กับ0นะคะ17งวดรวดนะคะ16งวดติดนะคะไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมนะไม่ทราบว่างวดนี้จะหลุดหรือเปล่านะคะนะ แล้วก็มันจะมีเด่นบนล่างของสูตรเก่ามันยังมีอีกหนึ่งสูตรที่ได้ งวดที่แล้ว100บวก1นะคะ1 2กับ3นะคะแล้วมันก็ออกมาที่อะไรงวด ที่ออก06กับที่มันหลุดไปนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะ มากลับมาเข้านะคะเข้ามาเป็นน่าจะเป็นเลข1นะคะกลับมาเข้าแล้วนะคะอีกสูตรหนึ่งประเด็นบนล่างเหมือนกันนะ มันมีค่อนข้างหลากหลายสูตรนะคะท่านผู้ชมนะ เราทำมาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องชอบในสูตรที่เราทำนะคะนี่อาจารย์ก็จะ ยืนให้นะคะที่หลักร้อยตามที่อาจารย์วงนะส่วนหลัก10นี้อาจารย์จะชอบเป็นเลข7นะคะไม่ทราบว่า จะมาหรือเปล่าและเลข7นี่ก็จะอยู่ใน789นี้ด้วยนะคะ แต่ละสูตรนี้มาได้1 ถึง 2ตัวนะคะท่านผู้ชมอย่างเนี้ยอย่าง0 ถึง 2ก็ไม่ใช่ว่าจะมา1ได้ตัวเดียวนะคะจะมาตัวอื่นได้7 8 9ก็มาได้หลายตัวนะคะท่านผู้ชมนะแต่มา3ตัวเลยอาจารย์จำไม่ได้นะคะว่ามันมาหรือเปล่านะ มันสูตรพวกนี้เป็นสูตรนานแล้วนะคะสูตรเก่าพอหวยออกปุ๊บก็ลงเลยนะคะว่าสูตรมันจะไม่ค่อยหลุดนะคะอันนี้คือสูตรคู่ขวัญนะคะท่านผู้ชมนะจะมี7 8 9แล้วก็0ห้อยอยู่นะคะแต่มันชอบมาข้างหน้า3ตัวนะคะส่วน1นี่นะคะอาจารย์ก็ทำเอาตามสูตรที่มันเข้ามาดีนะคะสำหรับหลักหน่วยนี่นะคะ ก็ตามนี้นะคะ ก็มี471นะคะท่านผู้ชม571นะ671 971 071 371นะแล้วก็871แล้วก็2ตัวตัด71นะคะกับ51นี่นะคะท่านผู้ชมนะ ถ้าใครชอบเลข5หลัก10ก็เอาเลข5มาวางแทนที่นะคะ หรือว่าจะจับเองก็ได้นะคะอาจารย์ก็สอนท่านผู้ชมไป กันมากนะคะแล้วดวงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เอาตามที่ท่านคิดว่าเราจะจับแบบไหนอย่างนี้นะคะ เอาตามนี้เลยนะคะ ส่วนหลักร้อยนี่ก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยนะมันก็ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ ชนกันหลากหลายตัวมากเลยนะคะ คราวนี้อาจารย์ก็จะชอบที่7นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมดูเลยนะคะ อาจารย์จะทำให้นะคะตรงนี้ คัดลอกมานะคะท่านผู้ชมจากทั้งหมดนะคะ120ชุด เป็นชุดโต๊ดนะอาจารย์คัดมาให้ทั้งหมดนะคะจะมีทั้งหมด36ชุดนี่คัดมา36ชุดนะคะให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะ ตรงนี้นะ แคปแล้วเดี๋ยวเวลาเราดูเองส่วนตัวก็ขยายได้นะคะ เลขทั้งหมดเลยนะคะที่มีเลข7อยู่ในทั้งหมดจำนวน120ชุดนี่จะมีเลข7อยู่ทั้งหมด36ชุดนะคะตามนี้เลยนะ ตามนี้นะคะอาจารย์ก็จะ ชอบในแนวที่มีเลข7กับเลข1นะคะที่ใส่ดาวให้นี่ค่ะก็มีอย่าง017นี่นะคะท่านผู้ชมนะ นี่ ตรงนี้นะคะอาจารย์จะติ๊กให้นะ017แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น271อย่างนี้นะคะ อาจารย์ท่านผู้ชมต้องไป จับตาม หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะอันนี้อาจารย์จับตามโต๊ดมาให้นะคะนี่เป็นชุดโต๊ดนะไม่ใช่ชุดตรงนะคะ คัดมาทั้งหมด36ชุดนะคะ36ชุดนี่นะ จะเป็นตัวเด่นนะคะที่เป็นเลข7นะคะ ถ้า7ไม่มาสูตรนี้ก็หลุดนะคะท่านผู้ชมนะ ถ้า7ไม่มาหลุดนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็จะอาจจะเป็น371นะคะท่านผู้ชมต้องเป็น371นะ เพราะว่าเราได้7หลัก10แล้ว1หลักหน่วยนะคะ371อันนี้ก็เป็น471นะคะ671นี่นะคะ แล้วก็871นะอาจารย์จะพูดตามหลักนะคะเอา8เอา7 1เรียงนี้นะคะอันนี้ก็เป็น971นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น571นะคะ เรียงตาม110หน่วยนะคะอันนี้อาจารย์จับคัดลอกมาจากโต๊ดเลยนะคะให้ท่านผู้ชมจับเองหรือมันอาจจะมาแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นเลือกเอาเองนะคะเนี่ยทั้งหมดเลยนะอาจารย์เขียนแบบชัดเจนให้นะคะนี่3 4 7 5 7 9 3 5 7 3 6 7นะคะ4 7 8 5 7 8นี่นะคะ แล้วเกิดใครอยากได้เลข5อาจารย์จะวางให้ไว้ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะจะไม่เอามาปนกันนะเพราะว่าอาจารย์ฟันให้เป็น7ไปแล้วนะคะ7นะ สูตรไหนสูตรแต่ละสูตรที่อาจารย์สอนมาทั้งหมดนั้นก็มีสิทธิ์เข้าแล้วก็หลุดนะคะท่านผู้ชมนะมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะคะ36ชุดนะคะอาจารย์ก็จะเนี่ยคัดมันมี1 2 3 4 5 6 7มี8ชุดเองนะคะที่ชอบนะ เหลือ8ชุดนะคะ ตรงนี้ ชอบส่วนตัวนะคะ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมนะ ชอบส่วนบุคคล8ชุด ใช่ป่ะคะเดี๋ยวอาจารย์นับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดนี้นะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากเป็นโค้งสุดท้ายบนไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ